สวัสดีพี่น้องจ้า สวัสดียามแลงจ้า หลังจากเฮาเบิ่งพ่อพันธุ์ไปแล้วนะคะ กะเปลี่ยนข้อมูลจักหน้อยนึงค่ะ เพราะว่าข้อมูลเรื่องพ่อพันธุ์ค่ะ เพิ่นบ่อนุญาตให้อัปโหลดนะคะ เก๋ก็ได้แก้ข้อมูลหลายเทื่อค่ะ พี่น้องอาจจะเห็นนะคะ เก๋อัปข้อมูลหลายครั้งค่ะ คลิปเก่านะคะ ก็ด้วยสาเหตุที่ว่าอาจจะข้อมูลอาจจะบ่เหมาะสมค่ะ ก็เลยได้ตัดต่อใหม่นะคะ แต่ก็ขออภัยพี่น้องที่ได้อัปโหลดหลายครั้งค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าก็พยายามเพื่ออยากให้พี่น้องได้เห็นพ่อพันธุ์งามๆนะคะ คลิปนี้ค่ะก็มาเปลี่ยนบรรยากาศกับการปลูกหญ้าให้งัวเฮาค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้เก๋กับพาพี่น้องมาอยู่แปลงสาธิตนะคะ ซึ่งเก๋ได้ทดลองปลูกหญ้ามูลาโต้ค่ะพี่น้องค่ะ นี่เป็นหญ้ามูลาโต้กับหญ้ากินนีค่ะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในเนื้อหาของการปลูกหญ้ากินนีอยู่นะคะ พี่น้องคะ จากที่แนะนำพี่น้องไปว่าหญ้ากินนีดีที่สุดค่ะ เก๋ก็ยังใส่ความพยายามอยู่นะคะ ว่ามันดีที่สุดจริงบ่ค่ะ ก็เลยได้ทดลองปลูกเปรียบเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันค่ะ ได้ฮู้นำกันนะคะ เก๋เอาต้นพันธุ์ของมูลาโต้ค่ะพี่น้องคะ นี่คือมูลาโต้ 2 นะคะ ขอมาจากเพื่อนบ้านค่ะ นี่ค่ะ โดยเอาต้นพันธุ์กิ่งพันธุ์มาปลูกค่ะพี่น้อง ใส่กิ่งพันธุ์สามต้นค่ะ ตอนนั้นเก๋ก็ปลูก ตอนปลูกคือเกิดปลูกเดือนกันยานะคะ ก็ได้ 3 เดือนค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ หญ้าขนาด 3 เดือนนะคะ แตกกอส่ำนี่ค่ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งนะคะ นี่คือเก๋ปลูกอยู่ต้นพันธุ์สามต้นค่ะ 3 เดือนได้เพิ่มขึ้นมานะคะ สอง สี่ พี่น้อง หก แปด ได้ 10 ต้นค่ะ นี่กำลังแตกขึ้นมาอีกค่ะพี่น้อง เป็น 12 ต้นนะคะ ระยะเวลา 3 เดือนค่ะ 12 ต้นค่ะพี่น้อง ยับไปเบิ่งกอทางนี้ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ สอง สี่ หก แปด 10 13 ต้นค่ะ นี่พี่น้อง เฮ็ดให้เฮาเห็นค่ะว่า การแตกกอนี่ค่อนข้างช้านะคะ นี่ค่ะ แตกกอช้ากว่าหญ้ากินนีค่ะ ตอนนี้เก๋ก็ยังยืนยันกับพี่น้องคือเก่าค่ะว่าให้ปลูกหญ้ากินนีนะคะ แตกกอดีค่ะ ให้ผลผลิตเร็วค่ะ พี่น้องยับไปเบิ่งทางนี้ค่ะ นี่คือหญ้ากินนีนะคะ เป็นกินนี่สีม่วงค่ะพี่น้องคะ ขออภัยค่ะพี่น้อง เป็นกินนี่บอมอซ่านะคะ ซึ่งเก๋เอามาปลูกด้วยต้นกล้าคือกันค่ะพี่น้อง เอามาปลูกต้นกล้าสามต้น เช่นกับมูลาโตสองนะคะ พี่น้องมาเบิ่งว่าระยะเวลา ซึ่งระยะเวลาต่างกันค่ะ เก๋ปลูกเดือนตุลานะคะ ตัวมูลาโตปลูกเดือนกันยาค่ะ ห่างกัน 1 เดือนนะคะ มูลาโต 3 เดือนค่ะ ให้พี่น้องเบิ่งคักๆ อีกเทื่อนึงค่ะ นี่คือมูลาโต กอมูลาโต 3 เดือน ปลูกด้วยต้นกล้าสามต้นนะคะ ตัวนี้เป็นกอของหญ้ากินนี่ ปลูกด้วยต้นกล้าสามต้น ระยะเวลา 2 เดือนค่ะ พี่น้องมาเบิ่งนะคะ เพิ่นแตกกอเท่าใดค่ะ นี่ค่ะ มานับนำกันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สอง สี่ หก แปด 10 12 13 ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แตกกอ 13 ต้นท่อกันนะคะ แต่ว่าระยะเวลาห่างกัน 1 เดือนค่ะ ระยะเวลาในการปลูกนะคะ พี่น้องคะ นี่ค่ะ กะเฮ็ดให้เฮาได้ฮู้ค่ะว่าหญ้ากินนี่ยังครองแชมป์อยู่นะคะ การแตกกอ การให้ผลผลิตค่ะ มูลาโตก็ยังสู้บ่ทันได้นะคะ นี่ค่ะ แตกกอนะคะ นี่ปลูกต้นนี้มาเบิ่งค่ะพี่น้อง ว่ามันสิเท่าใดนะคะ สอง สี่ หก แปด 10 11 ค่ะพี่น้องค่ะ ตัวนี้ 11 นะคะ นี่ค่ะ อาจจะได้ปุ๋ยได้หยังบ่ทั่วถึงค่ะ นี่ค่ะ ขนาดกอนะคะ บ่แตกต่างกันเลยนะคะ ขนาดกอค่ะ 2 เดือนกับ 3 เดือนค่ะพี่น้อง ตอนนี้เก๋ก็ยังยืนยันนะคะ ให้พี่น้อง แนะนำให้พี่น้องปลูกหญ้ากินนี่คือกัน คือเก่าค่ะพี่น้อง เก๋ก็ได้ทดลองปลูกมะละโตแล้วค่ะ ก็ยังแตกกอบ่สู้กินนี่นะคะ นี่พี่น้องเบิ่งชัดๆ นะคะ เปรียบเทียบให้เห็นค่ะ ระหว่างหญ้าสองชนิดนะคะ ก็คือแถวนี้ค่ะพี่น้อง ก็จะเป็นกินนี่นะคะ ส่วนแถวนี้ก็จะเป็นมูลาโตสองค่ะ นี่จ้ะ เห็นได้ชัดเจนค่ะพี่น้องคะ การดูแลนี่คือเหมือนกันทุกอย่างนะคะ ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นใส่หยังพร้อมกันหมดทุกอย่าง รดน้ำนะคะ ก็ดูแลไปพร้อมๆ กันค่ะ กะเฮ็ดให้เฮาฮู้ว่ายังแพ้กินนี่อยู่นะคะ แต่ว่ามูลาโตก็บ่แม่นว่าบ่ดีนะคะ พี่น้องคะ มูลาโตก็มีข้อดีค่ะ พี่น้องย้ำมาเบิ่งทางนี้จ้ะ นี่ค่ะ พี่น้องย้ำมาเบิ่งข้อดีของมูลาโตค่ะ พี่น้องเบิ่งจากมุมสูงนะคะ จำนวนต้นท่อกันก็จริงค่ะ แต่ว่าให้พี่น้องเบิ่งใบของกินนี่นะคะ กับใบมูลาโตค่ะ ใบมูลาโตสิหนากว่า แล้วก็สีเข้มกว่าค่ะ นี่ค่ะ มูลาโตจะให้ใบดก นี่จ้ะ การแตกกออาจจะบ่ดี แต่ว่าใบของเพิ่นนี่ค่อนข้างหนานะคะ พี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าเพิ่นเป็นลำต้นเป็นป่องขึ้นค่ะนี่ เป็นป่องขึ้นจังซี่ค่ะ เป็นลำต้นเป็นป่อง แล้วก็จะมีแตกใบออกตามป่องนี่ค่ะ แตกใบทีนะคะ นี่ แตกใบเป็นระยะขึ้นค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ คือข้อดีของเพิ่นนะคะ แตกใบเป็นระยะขึ้นแบบนี้จ้ะ นี่ค่ะ ก็เลยเฮ็ดให้ได้ผลผลิตหลายในส่วนของใบนะคะ ซึ่งใบนี่สำคัญอย่างมากนะคะ ในการเอาไปเลี้ยงงัวค่ะ มูลาโต้ 2 แตกกอช้า แต่ว่าก็ให้ผลผลิตค่อนข้างโอเคอยู่ค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ คือใบเพิ่นสังเกตพี่น้อง มันจะเป็นใบคล้ายๆ ใบหญ้าลูซี่นะคะ ซึ่งใบสีเข้ม หญ้าที่มีสีเข้ม ใบสีเข้ม ส่วนใหญ่จะมีโปรตีนสูงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ พี่น้องสังเกตเบิ่งจากใบนำนะคะ หญ้าที่ใบสีเขียวอ่อนคือหญ้าที่บ่ทันมีโปรตีนนะคะ หรือว่าโปรตีนหน่อยค่ะ สังเกตง่ายๆ เบื้องต้นนำนะคะ พี่น้องคะ ถ้าหญ้าเฮาขาดการบำรุง ก็จะเป็นสีเขียวอ่อน โปรตีนก็จะหน่อยค่ะ แต่คันเฮาบำรุงดี กะเฮ็ดให้หญ้าของเฮานี่งาม ใบเขียว โปรตีนก็จะสูงค่ะ วิตามินนะคะ ก็จะเพิ่มขึ้นค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ คือข้อดีของเพิ่นนะคะ นี่ค่ะ ไผอยากเล่นมูลาโต้นะคะ ก็ลองเบิ่งได้จ้าพี่น้องคะ ก็บ่แม่นว่าขี้ร้ายนะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ในระดับหนึ่ง แต่ให้เก๋เทียบกับหญ้ากินนี่นี่ ยังบ่สู้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นแตกกอเร็วกว่านะคะ ระยะเวลาน้อยกว่า แต่ว่านี่ใบบ่ทันหลาย เพราะว่าเฮายังบ่ทันได้ตัดค่ะพี่น้อง ถ้ากินนี่ถูกตัดเมื่อใดนะคะ จะแตกกอดีขึ้น เพิ่มผลผลิตให้เร็วค่ะ เพราะว่าเพิ่นแตกแขนงแตกหน่อขึ้นมานะคะ แต่ถ้าตัวนี้ถูกตัดเมื่อไหร่นะคะ ก็ยิ่งจะช้า แตกกอช้าค่ะพี่น้อง แต่คันเพิ่นได้แตกกอขึ้นมาแล้ว ก็รู้สึกว่าโอเคค่ะ มื้อนี้ก็เลยเอาผลการทดลองของเก๋นะคะ มาฝากมาต้อนนะคะ ยามมื้อแลง เดี๋ยวจั่งไปคุยกันในเรื่องพ่อพันธุ์ เก๋ยังมีพ่อพันธุ์อีกหลายโตค่ะ มาแนะนำให้พี่น้องได้ศึกษากันค่ะ เพราะว่ามื้อนั้นก็ไปได้หลายโตนะคะ แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะอัปโหลดยากแน่นะคะ เก๋ก็จะพยายามนะคะ นำเสนอให้พี่น้องได้เป็นแนวทางในการเลือกพ่อพันธุ์ค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ เก๋ก็ฝากไว้กับหญ้ากินนี่นะคะ มูลาโต้ 2 ไว้พี่น้องพิจารณาเบิ่งค่ะ ข้อมูลที่เก๋นำเสนอมานี้นะคะ พี่น้องมักแบบใดนะคะ มีข้อดีทั้งสองอย่างค่ะ ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะคะ กะเอาข้อมูลตัวนี้ฝากไว้ให้พี่น้องนะคะ พิจารณาเอาค่ะ สำหรับเก๋กะยังมักกินนี่นะคะ ยังมักกินนี่คือเก่าค่ะพี่น้อง ให้ผลผลิตดี ให้ผลผลิตเร็ว เช่นเดิมค่ะ แต่กะจะบ่ทิ้งมูลาโต้ค่ะ กะจะปลูกไว้นะคะ เพื่อเสริมโปรตีน เพื่อเสริมสารอาหารหลายๆ อย่างให้กับน้องงัวค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้กะค่ำแล้วค่ะพี่น้อง ตะเว็นตกดินแล้วนะคะ กะคงฝากข้อมูลเกี่ยวกับการปลูกหญ้าไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งเจอกันนะคะ ในเนื้อหาพ่อพันธุ์อีกค่ะพี่น้องคะ เป็นพ่อพันธุ์โตงามเลยค่ะตัวนี้ สวยงามมากเลยนะคะ ไปเห็นตัวจริงแล้ว สุดยอดอีหลีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งเจอกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้จ้า สวัสดีค่ะ